วันนี้แม็กแม็กจะมาประกอบพัดลมว้าอ,ออกมาแม็กแม็กอ่า,อ,าอึ๊บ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 ว้าไปไหมไปไหมไวอ้าวอ้าว เออเออหมุนรอบพิษอ่าเอากล้องออกเอากล้องออกก่อนเอากล้องออกข้งนอกก่อนขวางกล้องขวางเข้ามาเออไว้นั่นก่อนก็ได้嘛โอเคอันนั้นไว้ก่อนประกอบตัวนี้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนมาประกอบตัวนี้เสร็จก่อนแกะถุงแกะถุง ได้เลยสีฟงเลยชุดได้ไหมครับได้ đại máy đà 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 đà, đà... đà. đà... đủ nó luôn đúng không đúng không, không à đấy muốn nó nhỏ nhỉ nè. ตัวดำใน2ตัวเนี่ยออกเลยเน่ยออกเ้ยอะเมันออกมันออกอย่าไปเล่นสายไฟอ่ะเดี๋ยวพาด ไปเอาอะไรมาชอบอะไรมาประกอบอยู่ไหนนี่ไงแม่นี่ไง เอาไหนก่อนอนี้น,น,นี้ก่อนเอานี้ก่อนอน,นี่เอาตะแคงฝาหลังก่อนอ้นออาวใช่แบบนี้หรือ,อนไม้ตอนอันนี้ใช่น,นี่ถูกต้องกลับด้านกลับด้านก่อนเย่ย ใบยังไม่ไทยนี่ไทยไอนนอตมาไทยก่อนนอตนอตไทยอ,อ้ยอ้ยอ่ะแม็กจับแม็กจับตะแกงที่ดำไว้มาเดี๋ยวพ่อหมุนให้ เอาใบพัดลมมา,ทาไทยใบพัดลมมาไหนใบพัดลมอ่ใ<น>ะใบพัดลมอันนี้ยังเอาใบพัดลมมาก่อนคช่นี้อมิดนานจะกินแน่มีขนุนขนุนสุกงอมเลยตเอากินขนุนก่อน

ได้ก็ใส่เลยไ,ไม่ได้ <laughs> ให้พ่อใส่เงี้ยน,นี่ถูกต้องมุนมุนเจาจับไว้เออจับไว้จับไมออบไบไแน่นจับไมแน่นนั่นแล้วอ่าขันแน่นแน่น

anh nè em, nãy lo ngay mày my dear. tí lo dear. Oh, lòng. Good đi Good job. Good. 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 nghĩ đi tí Good. đi này Good. làm Good. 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 Bà Cô Cô Bà, ครับซื้อกก็กว้าเหรอซื้อไงือ <laughs> น่ารัก,กอ่ะ